ครับสวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งนะครับผมกับช่างลี่นะครับ วันนี้ผมจะมา ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นวัตถุ ของเครื่องรางแล้วก็วัตถุมงคลที่พกอยู่ในกระเป๋าสตางค์จะทำให้เรามีโชคลาภนะครับซึ่งผมก็ ก็ไม่ได้ว่าจะ นับถือหรือว่า จะจะจะเชื่ออะไรมากนะครับแต่ก็มีไว้ก็ดีนะครับก็เจอกับตัวเองนะครับก็มีงานทำที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอะไรก็ถูกหวยอะไรอย่างนี้ครับเข้ามาจริงๆนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีงานนะครับแต่ว่ามีโชคมีลาภนะครับอันดับแรกเลยครับนี่กระเป๋าสตางค์นะครับ เขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์เนี่ย ต้องเป็นใบใหม่นะครับแต่ผมไม่มีนะครับแต่ว่าเป็นกระเป๋าที่ต้องมีสีทองเหลืองอะไรประมาณนี้นะครับจะสามารถ เรียกทรัพย์แล้วก็เรียกโชคลาภให้เราได้นะครับ ผมเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ไอ้ตัวนี้นะผมไป เสี่ยงโชคนะครับต่างๆผมได้เงินนะครับหลายหมื่นแล้วนะครับตอนนี้นะ ที่ญี่ปุ่นนะครับนี่กระเป๋าสตางค์ทีนี้ก็เป็นเหรียญนะครับ เหรียญโกเอ็นนะครับเหรียญห้าเยนของประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่ผมให้ดูนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นเครื่องรางของประเทศญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปดูใน search ดูหาได้นะครับเหรียญห้าเยนนะครับก็พก บางทีบางคนก็เอาห้อยในในคอนะครับนี่ก็ผมก็พกไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับตั้งแต่พกเหรียญตรงนี้มาก็ทำเงินได้จริงๆนะครับ วัดดวงมีดวงเสี่ยงโชคนี่ได้จริงๆครับผมผมเชื่อเลยนะครับ นี่นะครับแล้วรูตรงกลางเนี่ยเขาบอกว่า ในในญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าเป็นรูที่ทำให้สิ่งโชคร้ายสิ่งที่ไม่ดีนะครับให้มันผ่านไปในรูตรงนี้นะครับนี่ครับ ให้พกประมาณหนึ่งเหรียญสามเหรียญห้าเหรียญนะครับอย่าพกเลขสองเลขสี่นะครับนี่นะครับ ต่อมาก็เป็นเครื่องรางนะครับ นี่นะครับเครื่องรางของวัดนะครับนี่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องรางอะไรแต่ว่าเขาก็บอกว่าเป็นเครื่องรางให้พกติดในกระเป๋านะครับจะเรียกทรัพย์เรียกเงินนะครับ ทีนี้ก็มีข้าวสารนะครับยี่สิบเอ็ดเม็ดนะครับ นี่นะครับ ให้พกไปในกระเป๋าก็เขาเรียกว่าให้เป็นอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ผมก็ ก็ลองดูนะครับลองเชื่อมานะครับแล้วก็เหรียญบาทนะครับเหรียญบาทญี่ปุ่นนะครับแปดเหรียญนะครับ นะครับให้ให้โชคให้ลาภนะครับ แล้วก็เหรียญบาทไทยนะครับแปดเหรียญนะครับซึ่งผมก็พอมีติดตัวจากไทยมาบ้างนะครับเหรียญบาทไทยแปดเหรียญนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญเก่าๆนะครับที่พศ เก่าๆนะครับซึ่งผมก็มีติดตัวมาไม่กี่เหรียญนะครับเหรียญเงินเหรียญทองนะครับ ปี สองห้าสามศูนย์ อะไรพวกนี้นะครับ ปีสองห้าสี่ห้านะครับ บางทีก็มีปีสองห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นธนบัตรนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วยเลขเก้านะครับ นี่นะครับ นะขึ้นต้นด้วยเลขเก้านะครับ แล้วก็ ธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลขแปดนะครับ นี่นะครับ ขึ้นต้นด้วยเลขเก้าแล้วก็ลงท้ายด้วยเลขแปดนะครับ เขาบอกว่าให้พกติดในกระเป๋าเรียกโชคเรียกลาภ นะครับ เสี่ยงโชคเสี่ยง ดวงซื้อเลขซื้อหวยอย่างเงี้ยครับ เล่นพนันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็เป็นสาย เสี่ยงโชคนะครับ พนันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องรางที่ผมพกติดตัวนะครับ ก็ ก็ถือว่าพบพบกับตัวจริงว่าได้ได้เงินจริงๆนะครับ วันนี้ก็ไปเสี่ยงโชคมาแป๊บเดียวนะครับ ผมก็ได้มาแล้วพันกว่าบาทนะครับ เป็นค่ากับข้าวไป อันนี้ก็เพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นธนบัตร ต่างประเทศนะครับ ที่ผมสะสมมานะครับ อ่าก็เป็น เงินดอลลาร์นะครับห้าดอลลาร์กับหนึ่งดอลลาร์นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น ธนบัตรของ น่าจะเป็นของเกาหลีนะครับ ของเกาหลีของ จีนแล้วอันนี้ของลาวนะครับ นี่ของลาวนะครับ อ่าอันนี้ของเวียดนามนะครับ เงินเวียดนามนะครับ นี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นของไต้หวันนะครับ ของเกาหลีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินห้าแสนเวียดนามนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเงินดองนะครับ นี่นะครับ เงินดองของประเทศอะไรไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็นของสิงคโปร์นะครับ นี่นะครับ เป็น ธนบัตรสะสมนะครับ ซึ่งผมก็ชอบ สะสมพวกนี้นะครับ นี่เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ลองดูนะครับ หาวัตถุมงคลหาอะไร พกติดตัวหรือว่าเป็นสิ่งมงคลกับกับกับกระเป๋าสตางค์หรือว่ากับติดตัวนะครับ ไม่อีกอย่างนะครับแม่เหล็กนะครับนี่นะครับ แม่เหล็กนะครับ <laughs> ผมเรียกหมดเลยนะนี่นี่ติดไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แม่เหล็กนะครับ ลืมไปนะครับนี่นะครับนี่แม่เหล็ก นะครับพกไว้ติดตัวนะครับ ไว้ดึงดูดนะครับ พลังนะครับ <laughs> แต่เอาไปที่ปาจิงโกะไม่ได้นะครับ เขาตรวจนะครับ <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ ฝากติดตามนะครับ ลองดูนะครับ มันมันช่วยได้จริงๆนะครับ มีโชคมีจริงๆครับ ล่าสุดห้าเก้าสามนี่ผมก็โดนมานะครับห้าสิบบาทนะครับโอ้เต็มๆเลยนะ เพราะว่าเป็นทะเบียนรถผมนะครับห้าห้าเก้าสามนะครับ ผมก็เลยซื้อเลี้ยงไว้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ